สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook สองแฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะ ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่โลกของการที่เราจะได้มาบำรุงสุขภาพไปด้วยกันค่ะ กับการบำบัดรักษาโรคด้วยเมนูอาหารไทย Thai Taste Therapy เพราะว่าอาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะอาหารไทยเนี่ยไม่ได้มีดีเพียงแค่ความอร่อยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าในทุกเมนูของอาหารไทยประกอบไปด้วยผักสมุนไพร เครื่องเทศพื้นถิ่นของไทยที่มีสรรพคุณทางยาและมีประโยชน์ต่อสุขภาพได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ และในวันนี้ทางรายการจะมานำเสนอความคิดสร้างสรรค์ที่เกี่ยวกับเครื่องดื่มไทยค่ะ ซึ่งเครื่องดื่มไทยก็เป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกเช่นกันค่ะ กับบ้านดินหอมที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการใช้ความหอมจากน้ำมันหอมระเหยมาบำบัดความรู้สึกให้ผ่อนคลายค่ะ และกระตุ้นความสดชื่นให้ร่างกายมาสร้างสรรค์มาต่อยอดให้ความหอมของพฤกษาดอกไม้และก็สมุนไพรเนี่ยมาชงดื่มเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพได้นั่นเองค่ะ และช่วงเวลานี้ขอเชิญคุณผู้ชมพบกับคุณเยาวลักษณ์มั่งนิมิตรหรือว่าพี่น้ำเจ้าของบ้านดินหอมค่ะ สวัสดีค่ะพี่นำ
ค่ะ สวัส้ดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
เจอกันอีกแล้วค่ะ โอ้โห
ขอบคุณนะคะ
เจอพี่น้ำเนี่ยจะต้องสัมผัสได้ถึงความชื่นอกชื่นใจ เพราะว่าบ้านดินหอมเนี่ยโดดเด่นมากๆในเรื่องของ นี่ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงของการสาธิต แล้วก็แนะนำเมนูที่จะมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ค่ะ อยากจะให้พี่น้ำเล่าถึงที่มาของบ้านดินหอมหน่อยได้ไหมคะว่าคืออะไรคะ
ค่ะ ค่ะ บ้านดิน บ้านดินหอมเริ่มต้นจากการที่เรา เอ่อ ดำเนินธุรกิจในเรื่องของเตาน้ำมันหอม
ค่ะ
กับน้ำมันหอมเป็นเครื่องหอมนะคะเอ่อเมื่อเราดำเนินตัวนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าน้ำมันหอมช่วยบำบัดในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของเอ่อคนเราค่อนข้างมากเลยทีเดียว
อื
เอ่อไม่ว่าจะเป็นการที่เรานอนไม่หลับเราสามารถใช้เครื่องหอมในการบรรเทาให้เกิดอาการอารมณ์รู้สึกว่าอยากจะเคลิบเคลิ้มแล้วก็นอนได้นะคะแล้วก็ในส่วนอื่นๆก็เครื่องหอมเนี่ยก็จะมีความ
ม
เอ่อความสามารถในการกระตุ้นแล้วก็ยับยั้งแล้วก็ระงับได้ในในความรู้สึกของของมนุษย์เรานะคะน้ำก็เลยเห็นว่านอกจากการที่เราเนี่ยจะ เอ่อเอาใช้ความหอมมาดูแลในเรื่องของความรู้สึกเท่านั้นแล้วเนี่ยเรายังใช้ความหอม มามาบำรุงร่างกายปรับสมดุลแล้วก็ยับยั้งในเรื่องของแบคทีเรียและไวรัสได้อีกด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันน่ามหัศน่ามหัศจรรย์มากว่าไปอยู่ในในส่วนของสมุนไพรที่เรียกว่าดอกไม้ต่างๆที่เรามีอยู่ในในปัจจุบันนี้นะคะ
อ๋อตอนแรกเนี่ยเราเอ่อศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเครื่องหอมก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
สักพักเราก็เอาสมุนไพรหรือว่าดอกไม้ที่เราเอามาใช้กับเครื่องหอมเนี่ยมาลองทำเป็นเมนูอาหารเหรอคะ หรือว่าสิ่งที่เอาไว้ใช้บำรุงร่างกายนั่นคืออะไรคะ
อ๋อเป็นเป็นเมนูชาเลยค่ะ
เป็นเมนูชา
ค่ะชาสมุนไพร
นั่นหมายความว่าวันนี้พี่น้ำจะมาสาธิตอะไรคะ
เป็นชาพฤกษาค่ะส่งความสุขด้วยค่ะช่วงปีใหม่พอดีเลย
นี่ ชื่อก็ happy แล้วชาพฤกษาส่งความสุขนะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่ชาธรรมดา ไม่ใช่แค่ชาที่เป็นแบบใบชาธรรมดา หรือว่าชาสมุนไพร แต่ว่าเป็นชาพฤกษา
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเขาเป็นพวก
พฤกษาคือดอกไม้ค่ะใช่ดอกไม้นานาชนิดเลยนานาพันธุ์ที่เราสามารถเอ่อหยิบเขามาใช้แล้วก็บำรุงร่างกายได้เลยนะคะ
ดอกไม้ อ๋อ
จากการอบแห้งแล้วก็ทำทำความสะอาดอบแห้งแล้วก็ชงกับน้ำร้อนดื่มประจำเนี่ยสามารถเอ่อช่วยรักษาร่างกายได้เลยอย่างเช่นท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยเราสามารถใช้ตัวเอ่อตัว
ค่ะ
ดอกคำฝอยเนี่ยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อก็ได้ด้วย
อ๋อ
นะคะ
คุณผู้ชมคะ
แล้วก็
ดูด้านหน้านี้วันนี้เนี่ยพี่น้ำมีสมุนไพร ไม่ใช่สมุนไพรสิ เป็นดอกไม้
เรียกว่าดอกไม้ค่ะ
ต่างๆ ที่ปกติแล้วเนี่ยเขาให้สรรพคุณในเรื่องของความหอม เอามาใช้ในเครื่องหอม
ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะใช้พวกดอกไม้ต่างๆเนี่ยมาใช้ในการชงชาเหรอคะ
ใช่ค่ะใช้ชงชา
ทำไม ทำไมวันหนึ่งพี่น้ำถึงคิดที่จะเอาสิ่งเหล่านี้มาชงชาได้อะคะ
เออเพราะ เริ่มแรกเนี่ยตอนที่น้ำศึกษาเรื่องของอโรมาน้ำเห็นว่าเขามีคุณสมบัติที่โดดเด่นอยู่แล้วในคุณสมบัติของเขาแค่ความหอมเนี่ยเขาก็สามารถช่วยรักษาอาการต่างๆของของ
ค่ะ อืม
ของร่างกายเราได้ได้ดีอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นการที่เอาคุณสมบัติเขาเนี่ยดื่มดื่มรับประทานเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยปรับสมดุลได้ดีมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกค่ะ
อืมเพราะว่าคนเนี่ยจะเข้าใจว่าถ้าเกิดแบบว่าเวลาบำทานชาให้มันแบบบำรุงร่างกายจะต้องเป็นกลิ่นสมุนไพรกลิ่นอะไรที่แบบเด็กๆอาจจะไม่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
แต่เนี่ยค่ะมันเป็นกลิ่นดอกไม้แต่เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมเนี่ยไปทำความรู้จักกับแต่ละกลิ่นที่ในวันนี้เนี่ยพี่น้ำนำมาสาธิตให้กับพวกเราได้ชมกันนะคะวันนี้พี่น้ำมีอะไรมาให้พวกเราได้ดูบ้างคะ
ค่ะ ค่ะอันแรกเลยนะคะที่เรารู้จักกันแต่ว่าตัวเนี้ยจะเป็นชาดอกเก๊กฮวยขาวนะคะ
อืมเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ปกติเก๊กฮวยจะเป็นสีเหลืองใช่ไหมคะแต่เก๊กฮวยขาวเนี่ยเขาจะเพิ่มคุณสมบัติป้องกันยับยั้งไวรัสที่เป็นไวรัส
ค่ะ
เอช ไอ วี อะค่ะ
อ๋อ
ค่ะตัวนั้นด้วยนะคะคนที่เป็น
นี่นี่ ด้านหลังพี่น้ำมีแอบบอกด้วย
มีอาการ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่นี่นี่ค่ะคุณผู้ชมคะดอกเก๊กฮวยชาดอกเก๊กฮวยขาวซึ่งปกติเนี่ยตอนเด็กๆบีมเคยกินแบบ
โน้ตไว้ ใช่ค่ะ สีเหลือง
ผงเก๊กฮวยสีเหลือง
ใช่ใช่อันนั้นจะเป็นเก๊กฮวยปกติแต่ตัวนั้นจะเป็นแก้เอ่อดับร้อนแล้วก็แก้พิษร้อน
ค่ะ อืม
ได้แล้วก็เวลาดื่มเนี่ยจะสดชื่น
ค่ะแต่ตัวนี้เนี่ยมีทั้งความสดชื่นนี่เขาบอกว่าแก้ร้อนในด้วยและที่สำคัญช่วยยับยั้งเชื้อไวรัส เอช ไอ วี หรือว่าเชื้อเอดส์ได้ด้วย
ใช่ใช่
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ
มีวิจัยขึ้นมาค่ะว่าเก๊กฮวย
สรรพคุณเยอะมาก
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เราก็เอามาชงดื่มเป็นชาได้เลยเหรอคะ
ได้เลยค่ะดื่มดื่มทุกวันประจำไม่มีผลกับสุขภาพมีแต่สิ่งที่ดีๆให้กับสุขภาพนะคะ
อืมมาดูตัวต่อไปเลยดีกว่าค่ะอันนี้เป็นอะไรคะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นก้านอบเชยค่ะ เป็นอบเชยนะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่าซินนามอน
อืม
ที่ปกติแล้วบดเป็นผงแล้วก็สามารถใส่กับกาแฟก็ได้นะคะเพิ่มความหอมให้ให้กับรสชาตินั้นๆค่ะ
ค่ะ ตัวนี้เขามีสรรพคุณอะไรบ้างคะพี่น้ำ
ค่ะ ตัวนี้แก้ท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะ แล้วก็เอ่อเขาจะเขาจะดับกลิ่นปาก
อื
ด้วย ถ้าสมมุติคนที่มีแบคทีเรียตัวนี้มันยับยั้งแบคทีเรียไงคะ
ม
เพราะฉะนั้นเวลาเรารับประทานตัวนี้เรื่อยๆเนี่ยกลิ่นปากเราจะหอมสดชื่นลมหายใจเราจะสดชื่นขึ้น
ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะอันนี้ด้านหลังมีอันนึงที่บีมรู้สึกว่าโอ้โหตรงใจมากบรรเทาอาการปวดประจำเดือน
ค่ะ ใช่บรรเทาด้วยนะคะ
อันนี้คือเรื่องใหญ่มากๆสำหรับผู้หญิงนะคะ
ค่ะ คือมีติดไว้ที่บ้านก็ดีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรามีอาการอย่างเงี้ยเราสามารถนำมาชงได้เลยถ้าเป็นผงได้ยิ่งดีค่ะ
ค่ะ อ
ชงดื่มแล้วก็เอ่อจะมีความรู้สึกว่าจะบรรเทาจะทำให้การตึงเครียดของอาการเจ็บปวดเนี่ยมันจะลดน้อยลง
ื ม อ๋อ
ค่ะ
อันนี้คือบิมลองขออนุญาตดมกลิ่นได้ไหมคะ
ดมได้เลยค่ะ
เพราะปกติแล้วเวลาทานชาเนี่ยคนเขาจะเสพแบบเรื่องของกลิ่นใช่ไหมคะ
ดมได้เลยอยากยินดีค่ะ ค่ะ
ชาไหนกลิ่นหอมกลิ่นแบบไหน
ใช่ แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบสมุนไพรแล้วเราเอามา
อ่ะอันนี้เป็นกลิ่นที่เราค่อนข้างคุ้นชินกัน
คุ้นค่ะ
เพราะว่าจะเคยเห็นในหลากหลายเมนูของอาหารไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อบเชย
อื
ก็จะหอมๆเอ่อทางยุโรปจะค่อนข้างนิยมมากๆเลยกลิ่นนี้ใช่ค่ะ
ม เหรอคะ เป็นสมุนไพรไทย
ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นน้ำมันหอมมาทางเวลาทางต่างประเทศเขาออเดอร์มาเขาก็จะออเดอร์ cinnamon ค่อนข้างจะเยอะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห
เพราะเขาใช้กันเป็นปกติ
นี่ถือเป็นพืชเศรษฐกิจของบ้านเราได้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
ค่ะ แล้วก็บ้านเราปลูกได้เยอะมากเลยค่ะ
โอ้เยี่ยมเลยค่ะ มาต่อตัวต่อไปเลยค่ะ นี่
ตัวนี้จะเป็นหอมหมื่นลี้นะคะในภาษาไทย
โห
แต่ว่าภาษาอังกฤษก็เรียกว่าออสมันทัส
ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ก็ช่วยบำรุง
แสดงว่าเขาต้องมีความ
ใช่ก็จะมีความหอม
หอมเหรอคะ
คุณบีมลองดมดูค่ะ
ขอลองดมหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
อืม กลิ่นชัดมาก
ดมผ่านแมสยังได้กลิ่น
ทะลุทะลุกลิ่นเลย อ๋อ ทะลุแมส
<laughs> จะมีความสดชื่นนะคะ
อืม
ตัวนี้จะให้ความสดชื่นค่อนข้างมาก
สดชื่นแบบ
ค่ะ
ฟีลแบบเดินเข้าห้างแพงเลยน้ำหอมกลิ่นแพงๆเลยอะค่ะ
ใสๆอ่ะใช่ใช่ใช่ ใช่ ทั้งทั้งที่เขาเป็นเป็นธรรมชาติมาก
ค่ะ
แต่ว่าเขาให้ให้กลิ่นให้ความรู้สึกค่อนข้างดีมาก
สดชื่นสะอาดดูปลอดภัย
ค่ะค่ะ
แล้วตัวนี้เขามีคุณสมบัติยังไงบ้างคะพี่น้ำ
คุณสมบัติอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ของเขาจะเยอะมากเลยค่ะ
โอ้โห บีมขออนุญาตอ่านให้ฟังนะคะ นี่คือ
<laughs> อันนี้เยอะมากค่ะ
คุณสมบัติของชาดอกหอมหมื่นลี้นะคะช่วยบำรุงปอดขับเสมหะ
ค่ะ
อุ๊ย อันนี้ดีต่อ
ค่ะใช่ใช่
ต่อต่อสุขภาพมากๆเลย ลดภาวะความเครียด อืม สดชื่นแจ่มใส กระตุ้นให้ร่างกายสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ป้องกันโรคมะเร็งบางชนิดได้ด้วย ป้องกันโรคหัวใจนะคะ ลดคอเลสเตอรอล แล้วก็ไขมันในเส้นเลือด อันนี้บีมต้องเริ่มละ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ลดเบาหวานควบคุมความดัน ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้หลายชนิดเลยอะคะ
อืมใช่ค่ะตัวนี้ควรดื่มมากเลยค่ะ
ช่วยขจัดสารพิษในร่างกาย ป้องกันฟันผุ แล้วก็ลดกลิ่นปาก
ใช่ใช่
อันนี้เป็นสมุนไพรที่ทางบ้านดินเผาใช้เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อันนี้เนาะ
ทั้งในเรื่องของเอ่อเครื่องหอม แล้วก็ชา
ค่ะ ใช่ค่ะใช้เป็นประจำ
โอเคค่ะ ชาดอกหอมหมื่นลี้ตัวต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ แล้วต่อไปเป็นเป็นอะไรที่ popular มาก เป็นที่นิยมมากทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ
อืม
ก็คือ
ค่ะ
ชาดอกลาเวนเดอร์
นี่
ค่ะ
ตัวนี้ปลูกในไทยไหมคะ
ตัวนี้ปลูกได้ดีในต่างประเทศนะคะเพราะว่าอากาศเขาค่อนข้างจะเย็น
อืม ค่ะ
ลาเวนเดอร์จะชอบความเย็น แต่ว่าตอนนี้ในประเทศไทยเรามีทุ่งลาเวนเดอร์ที่โคราชแล้วนะคะ
โอ้
ซึ่งแบบว่าสวยงามมาก เพิ่งจะ เขาเรียกว่าเพิ่งจะ launch เพิ่งจะเปิดตัว
ค่ะ
เมื่อเมื่อเดือนที่แล้ว ก็เป็นลูกค้าของบ้านดินหอมเหมือนกัน
อืม เหรอคะ
ค่ะ ก็เลยโปรโมทนิดนึงไปเที่ยวได้ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะเยี่ยมเลยค่ะ
ไปดูไปซื้อได้นะคะลาเวนเดอร์ในไทย
ป ปกติเนี่ยเราจะเห็นพวกเอ่อของใช้ภายในบ้านเครื่องหอมต่างๆ จะต้องมีกลิ่นลาเวนเดอร์ ไม่ว่าจะเป็นอ๋อ
ค่ะ แต่ว่าลาเวนเดอร์ที่สังเคราะห์เนี่ยจะไม่เหมือนลาเวนเดอร์ตัวจริง
ค่ะ
คุณบีมลองดมลาเวนเดอร์
อืม ได้ค่ะ
ที่เป็นลาเวนเดอร์จริงๆอะค่ะ
อืม
กลิ่นเขาจะสดชื่น
มากค่ะ
แล้วไม่มีการแบบรู้สึกเวียนหัวหรือว่าอะไรเลยอะค่ะ
ใช่จะเป็นสดชื่นสะอาด
ค่ะ
ธรรมชาติมากๆจริงๆ แล้วก็ที่บีมแบบตื่นเต้นมากก็คือปกติจะเห็นตามหน้าซอง หน้าขวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ากลิ่นลาเวนเดอร์ไม่เคยเห็นดอกจริงค่ะ
ค่ะ
นี่คือลักษณะของดอกลาเวนเดอ
ลาเวนเดอร์จะเป็น ยาวๆพุ่มๆ
ร์
แต่เขาเด็ดมาเฉพาะดอกเล็กๆ
อ
เพื่อมาเป็นืชาค่ะ
ม ตัวนี้สรรพคุณยังไงบ้างคะ
ลาเวนเดอร์เนี่ยจะช่วยคลายเครียดค่ะหลักๆของเขาเลยแล้วก็หลับสบาย
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นหลักของลาเวนเดอร์เลยที่ทุกคนจะค่อนข้างทราบ
อื ม ค่ะ เยี่ยมเลยค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตดมอีกรอบเพราะว่าหอมมากจริง
หอมมากค่ะตัวนี้มีเสน่ห์ค่อนข้างมีเสน่ห์เลยกลิ่นนี้
ๆอื ม มาที่เอ่อดอกต่อไปเลยค่ะพี่น้ำ
ตัวนี้เอ่อดอกต่อไปจะมีคุณสมบัติที่ดีนะคะ เป็นแบบบำรุงหัวใจลดความดันอะไรพวกนี้นะคะ แต่ว่าดอกคำฝอยเขาจะไม่ค่อยมีกลิ่นที่หอมรันจวนเหมือนลาเวนเดอร์หรือว่าดอกมะลิดอกกุหลาบเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อืม แล้วสรรพคุณของเขา
ค่ะแต่ว่าสรรพคุณเขาจะดีในเรื่องของการช่วยบำรุงหัวใจช่วยลดคอเลสเตอรอล
อ๋อ
ค่ะ พวกนี้ค่ะจะดี
เยี่ยมเลยค่ะ ตัวนี้มีกลิ่นไหมคะ
ตัวนี้มีกลิ่นค่ะ มีกลิ่นเหมือนกัน
ขออนุญาตอืมอันนี้เขาจะให้ความหอมแบบแหลมๆนิดนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็หอมนะ
หอมหอมใช่ไหมคะ
ถ้าอยู่ในชาบิมคิดว่าจะต้องทาน
อา
อร่อยมากขึ้นแน่
อ๋อ
ๆ ชอบค่ะ ชอบค่ะ โอ้โห
ชอบตัวนี้นะคะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นสรรพคุณด้านหลังนะคะ เยอะมาก เยอะมากจริงๆนะคะ นี่คือชาดอกคำฝอยหรือว่าดอกคำฝอยนั่นแหละ ลดไขมันในเส้นเลือด บำรุงประสาท ผ่อนคลายสมองให้นอนหลับสบาย ป้องกันโรคความดันโลหิตสูง บำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ โอ้โห สรรพคุณเยอะมาก แน่นมากค่ะ ใครที่อยากจะลองทานชาหรือว่าอยากจะเอ่อมองหาอาหารเสริมสิ่งดีๆบำรุงร่างกายเนี่ยสมุนไพรไทย
มีติดไว้ที่บ้านก็ดีนะคะเผื่อว่าเราท้องอืดท้องเฟ้อขึ้นมาอย่างเงี้ยเราคว้าใช้ได้เลย
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องทานยา
อื
ไม่ต้องไม่ต้องทานยาเข้าไปแล้วมีมีมีภาระกับตับกับไตด้วยอะไรเงี้ย
ม เยี่ยมเลยค่ะ
ตัวเนี้ย ขับถ่ายได้หมดค่ะแต่ว่าในส่วนของสรรพคุณเขาก็จะไปบำรุงบำรุงร่างกายให้เลย
โอ้โห อ๋อ
ค่ะ
มาต่อกันที่ตัวต่อไปค่ะพี่น้ำ
ต่อไปจะเป็นตัวนี้เขาเรียกว่า pink pink rose นะคะ
ค่ะ
ก็คือกุหลาบแดงเนี่ยแหละค่ะ
กุหลาบแดง
กุหลาบแดงแต่มันจะค่อนข้างจิ๋วหน่อยนะคะ ใช้สำหรับปลูกขึ้นมาเพื่อสำหรับที่เราจะเอามาทำชากัน
เพราะว่าปกติบิมเมื่อกี้บิมเห็นบิมว่าโอ้เตะตาเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าเป็นกุหลาบที่คุณผู้ชมดูสิคะดอกเล็กนิดเดียวเอง
จิ๋ว ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมคะ นี่คือ
เวลาบานในถ้วยแล้วจะสวยมากเลยค่ะ
อ๋อ อันนี้อยากจะทราบว่าเป็นเป็นเป็นช่วงเวลาที่เราเด็ดก็คือเด็ดตอนที่ยังไม่โตมากหรือว่ายังไม่ใหญ่มาก
ค่ะ เป็นพันธุ์ค่ะพันธุ์ของเขา
อ๋อเป็นพันธุ์เขาที่ดอกเล็กแค่นี
ค่ะที่ดอกเขาจะเล็ก้ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ จะไม่ใช่ดอกใหญ่
แล้วอย่างนี้สรรพคุณทางยาของเขามีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของเลือดค่ะ ระบบเลือด แล้วก็เมื่อมีระบบเลือดเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของประจำเดือน เพราะว่าตัวนี้จะทำให้เอ่อเวลาเรามีรอบเดือนแล้วจะไม่เกิดอาการปวดปวดท้องมากนักอะไรเงี้ยค่ะลดตรงนั้น
อืม โอ้โห เชื่อว่าสาวๆหลายๆคนมองหาเลยค่ะตัวนี้
ค่ะ
นี่ อู้ อันนี้อยากจะบอกว่าสรรพคุณของเขานะคะ ดีโดยเฉพาะผู้หญิง ผู้หญิงต้องชอบแน่ๆเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยววินจะอ่านให้ฟัง ลดปวดประจำเดือน อ่ะ อันนี้ดีมาก ดีต่อผิวและผม
ใช่ค่ะใช้บำรุง
ช่วยบูสต์ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย อันนี้ก็เหมาะกับสถานการณ์ตอนนี้เลย
ค่ะ
แก้เจ็บคอ เสริมประสิทธิภาพให้ระบบย่อยอาหาร คลายเครียด ขับปัสสาวะ ควบคุมน้ำหนัก ขออนุญาตกรอกเลยได้ไหมคะ
ใช่ควบคุมน้ำหนักด้วย เพราะว่าตรงนี้คือเขาไม่ใช่มีหน้าที่ดักแป้งดักน้ำตาลนะคะแต่เขาเอ่อทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่อยากอาหาร
ค่ะ อื
ค่ะไปไประงับในส่วนประสาทตรงนั้นที่เราจะแบบบางทีเราทานอาหารไปเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีประสาทที่สั่งการว่าต้องการอาหารอีก
ม ค่ะ
ซ้ำๆใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ยมันจะไปหยุดในส่วนนั้นได้ค่ะ
โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ ควบคุมน้ำหนักเป็นยาระบายอ่อนๆ มีฤทธิ์ต้านการกลายพันธุ์ของมะเร็งเหรอคะ
ค่ะเซลล์มะเร็งอะค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ มาตัวต่อไปเลย
ตัวนี้นะคะน้ำเอามาเพื่อที่จะเอ่อเสริมในเรื่องของรสชาติเพราะว่าเขาคือหญ้าหวานค่ะ
ค่ะ อ๋อ
หญ้าหวานสรรพคุณเขาก็คือแทนน้ำตาลเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าชาทุกตัวเนี่ยจะมีความจืด
อื
ถ้าเกิด
ม
แบบไม่ใส่น้ำตาลเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเอ่อทานแล้วอาจจะไม่อร่อยแต่ว่าตัวนี้เอามาเพิ่มความอร่อยได้นอกจากนั้นเขาก็ยังมีสรรพคุณที่ลดน้ำตาลในเลือดด้วย
ค่ะ
นะคะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยทานตัวนี้ได้ไม่มีอันตราย
อ่า เดี๋ยวบีมลองให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ค่ะ
นี่ ตัวนี้คือหญ้าหวานนะคะ ไม่ใช่ใบชา เป็นสมุนไพรที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลตอน
ค่ะ ใช
ตอนนี้เนี่ยเริ่ม
่
เริ่มติดตลาดมากยิ่งขึ้นแล้วนะคนหันมาสนใจในเรื่องของหญ้าหวานมากยิ่งขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่า เอ่อ คนอยากจะลดการบริโภคน้ำตาลนั่นเองค่ะ
ค่ะ
นี่สรรพคุณก็นี่เพิ่มกำลังวังชา ช่วยให้เลือดไปเลี้ยงสมองมากขึ้นนะคะ ช่วยในการรักษาผู้ป่วยโรคเบาหวานอ่ะอันนี้ก็ทราบดีกันดีอยู่แล้ว คุณสมบัติจัดเต็มมากสมุนไพรไทย ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ปลูกกันเยอะมาก แล้วก็คุณสมบัติดีมาก และสุดท้ายไฮไลท์ของเราคืออะไรคะ
สำรองหญ้าหวานค่ะ เผื่อใช้หมด
อ๋อ
<chuckles>
อ๋อ อันนี้คือหญ้าหวานสำรองแหมนี่ก็นึกว่าเป็นอ๋อชาอะไรมาแบบเพิ่มขึ้น อ๋อ สำรองหญ้าหวาน
สำรองค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดคนชอบของหวานอย่างบีมเนี่ยน่าจะใช้เยอะเหมือนกัน
เผื่อหมด เผื่อหมดค่ะ
นี่เยี่ยมเลยค่ะ
<chuckles>
ทีนี้พิมอยากจะลองเทสแล้วค่ะ ว่าวิธีการทานเนี่ยมันทานยากไหม แล้วก็
ไม่ยากเล
เวลาเราจะทานเนี่ยบีมจะทานหมดได้ยังไงอยากได้หมดทุกกลิ่นเลยค่ะ
ย ค่ะทีนี้เราก็เลือกมาสักสาม สักสาม เอ่อ สักสามชนิดที่เราชอบ
ค่ะ
ดอกไม้ที่เราชอบ เราก็เอามาเริ่มใส่ อันนี้น้ำเตรียมมาก็คือมันจะเป็นกาที่สามารถ เอ่อ กรองแค่ แค่ในส่วนของน้ำออกมาได้
แค่น้ำ
แล้วก็กากอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ตักตัวนี้ลงไปได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ตักลงไปแบบได้ใส่ลงไปทีเดียวได้สามอย่างเลยเหรอคะ
ได้สาม ได้หลายอย่างเลยค่ะ มันมิกซ์กันได้ เพราะมันไม่มีอันตรายอะไรเลย
งั้นถ้าเกิดบีมอยากได้สรรพคุณทั้งหมดนี่บีมก็ใส่หมดเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้แต่ว่าควรจะเน้นอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเป็นกลิ่นที่เป็นหลักๆแล้วส่วนอื่นก็แซมเข้าไปค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นบีมขอเน้นที่ทั้ง เอาเป็นสรรพคุณก่อนดีกว่าสรรพคุณทางยาดีต่อสุขภาพนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผู้หญิงบีมขอเลือกเป็นชาดอกกุหลาบก่อนอันดับหนึ่ง
ค่ะ ว่าแล้วเชียว <chuckles> เดาถูก <chuckles>
คนนี้ ย้ำให้ดูอีกรอบ ลดการปวดประจำเดือนดีต่อผิวและผมนี่ลดน้ำหนักด้วย
ลดน้ำหนักด้วย
ขออันนี้เน้นๆเลยค่ะพี่น้ำ
ค่ะ ในนี้นะคะ ก็ใส่เข้าไปไม่ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เพราะว่า เพราะว่าวันนี้เราใช้แก้วเท่านี้
ค่ะ
นะคะ เราจะใส่ไปหนึ่งส่วนสามของแก้วค่ะ เวลาใช้นะคะ
โอเค อันนี้คือใส่แค่นี้เองเหรอคะ หรือว่าใส่เพิ่มอีก
ค่ะ ใส่เพิ่มประมาณสิบ ประมาณสิบดอกค่ะ
ค่ะ
โอเค ประมาณนี้นะคะ
โอเค ใส่เข้าไปแล้ว ทีนี้ขอเลือกกลิ่นต่อไปเลยค่ะ เป็น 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 เป็นชาดอกหอมหมื่นลี้ค่ะ เพราะว่าชอบมาก สดชื่น ดูสะอาด ดูแบบ ถ้าเป็นน้ำหอมก็คือกลิ่นแบบคุณหนูคุณหนูอย่างนี้เลยค่ะ
ค่ะใช่
อ่า ขอใส่อันนี้นะคะ
ตัวนี้ใส่ได้อีกนะคะ สอง อันที่สอง โอเค
และสุดท้ายสำหรับคนที่ชื่นชอบในของหวานของบีม อย่างบีมค่ะ ขาดไม่ได้ คืออะไรคะพี่น้ำ
ค่ะ หญ้าหวานค่ะ
ถูกต้องค่ะ
<chuckles> โอเค โห
ไหนๆก็สำรองแล้วใส่ไปสักหนึ่งขวดเลยได้ไหมคะ
เดี๋ยวจะหวานเจี๊ยบนะ
พูดเล่นละ
<laughs> เดี๋ยวจะหวานเจี๊ยบ
อืม
อันนี้นะคะเราใส่แค่สองใบพอค่ะ
สองใบก็ให้ความหวานแล้วเหรอคะพี่น้ำ
ให้ความหวานแล้วให้ความหวานกว่าน้ำตาลสิบเท่า
ให้ความหวานกว่าน้ำตาลสิบเท่า
ค่ะ
แต่ไม่ทำร้ายร่างกาย
ใช่ ใช่ค่ะ
มีประโยชน์อีกด้วย
ค่ะ
โอ้โห โอเค
แล้วเราก็มาใส่
แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำร้อนไปได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม แล้วเรื่องสีล่ะคะ เขามีผลกับเรื่องสีด้วยไหมคะ
สีเขาจะออกมาด้วยค่ะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเป็นกุหลาบเนี่ย สีเขาจะเป็นสีสีออกชมพูชมพู
อ
นะคะตัวอื่นก็จะเป็นสีตามตามสีของดอกเขาเลยค่ะ
ื ม อ๋อ
ค่ะ อย่างดอกคำฝอยก็จะสีส้ม
กลิ่นก็ กลิ่นก็หอมสีก็สวย
ค่ะ สีสวยค่ะ
เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพอีกอันนี้คือ
ใช่
อันนี้คือต้องรอเหรอคะ หรือยังไง
ต้องรอหนึ่งถึงสองนาที
หนึ่งถึงสองนาท
ค่ะ
ี
ให้ความหอมและความ เอ่อสสรรพคุณของเขาอะ
ค่ะ
ออกมากับน้ำสักพักหนึ่ง
ระหว่างที่รอพี่น้ำบอกหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าเกิดบีมอยากหาซื้อพวกพฤกษาเหล่านี้เนี่ยไปทานเป็นชาเองที่บ้าน
ค่ะ
หาซื้อสั่งซื้อได้ยังไงอะคะ
ตอนนี้นอกจากบ้านดินหอมเอแล้วนะคะ
ไปที่บ้านดินหอมเลยค่ะ ที่บ้านดินหอมมีหรือเปล่าคะ
ก็ยังมีมีทั่วไปค่ะ ถ้าสะดวกที่ไหนก็สามารถดูได้ซื้อได้ เพราะว่าตอนนี้ชาดอกไม้กำลังเป็นที่นิยมนะคะ
อืมแล้วถ้าเกิดบีมอยากสั่งซื้อจากบ้านดินหอมแล้วบีมมั่นใจในตัวพี่น้ำคนเดียวค่ะ
ได้เลยค่ะโอ้ได้เลยค่ะ
สั่งซื้อได้จากทางไหนบ้าง
ก็ มาที่ไลน์บ้านดินหอมนะคะโดยตรงเลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะมีแอดมิน
มีไลน์ มีเว็บไซต์หรือว่า
ตอบ
Facebook ไหมคะ
มีเว็บไซต์เป็นเว็บไซต์ของบ้านดินหอมจะชื่อ Aroma Niche นะคะเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
aroma niche dot com แล้วก็ถ้าไปที่เพจก็คือเพจบ้านดินหอมเลยค่ะ
อืม ค่ะ
เสิร์ชคำว่าบ้านดินหอมนะคะ ค่ะ ก็จะเจอ
อืมแล้วถ้าเกิดอยากจะไปเลือกที่หน้าร้านล่ะคะ หน้าร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะพี่น้ำ
ที่ร้านจะอยู่ที่พุทธมณฑลสายห้าค่ะ อยู่นครปฐมค่ะ
ค่ะ อ๋อ สามารถ walk in เข้าไปได้เลย
เออขอโทรนัดนิดนึงค่ะ เผื่อว่ามาออกรายการที่นี่
ได้เลยค่ะ นี่ ถ้าบอกว่ามาออกจากรายการที่นี่จะมีแบบว่าของถงของแถมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ให้ฟรีเลยค่ะ
นี่ <laughs> โอ้โห ใจดีจริงๆเลยค่ะ
ต้องมาจากรายการที่นี่นะคะโอเคค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ บีมจะไปคนแรกเลยค่ะ
ยินดีค่ะ น้องบีม
นี่ที่ร้านบ้านดินหอมนะคะ มี เอ่อ สิ่งต่างๆมากมายเลยที่เกี่ยวกับเรื่องของกลิ่นที่ช่วยเพิ่มความหอม ช่วยเพิ่มความผ่อนคลาย
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งเครื่องหอมต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหอมระเหยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นเทียนก็มี
เป็นเตาน้ำมันหอม
เตาน้ำมันหอม
ค่ะ
มีเทียนด้วยใช่ไหมคะ
มีเทียนด้วย แล้วก็มีเทียนนวดตัวด้วยในส่วนของสปา
นี่ แล้วก็ถ้าเป็นพวกเครื่องดื่มก็จะเน้นเป็นชาอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้มามาแรงเรื่องชาชาก่อนค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
เพราะว่าชาตัวนี้มันจะไม่เหมือนชาที่เป็นชาดำชาอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่าชาตรงนั้นอาจจะเอ่อเอฟเฟกต์กับร่างกายนอนไม่หลับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวนี้ไม่ไม่มีส่งผลตรงจุดนั้นเลย
โอ้โอ้โห
ค่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้กลิ่นเลอะไม่ใช่กลิ่นอ๋อสีเริ่มเห็นชัดแล้วแบบบีมขออนุญาตเทให้คุณผู้ชมดูได้ไหมคะว่า
สี สีเขาออก ได้เลยค่ะ
นี่คือสีที่ได้มาจากชาดอกกุหลาบ
พอดีอันนี้เอ่อตัวออสมันทัสค่อนข้างจะเยอะ
สีของ อ๋อ ก็คือชาหอมหมื่นลี้ใช่ไหมดอกหอมหมื่นลี้
นะคะตัวใช่ค่ะ ค่ะ
เยอะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่ปึ๊บ
แล้วก็ผสมกับหญ้าหวานด้วยเดี๋ยว
ก็เลยออกมาเป็นแบบนี
ใช่
้ เน้นเลยก็จะเป็นสีของดอกหอมหมื่นลี้ สีของหญ้าหวาน แล้วก็สรรพคุณที่ใส่แบบจัดเต็มนั่นก็คือสีของดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ
ค่ะ
อันนี้บิมชิมให้ดูไม่ได้ แต่ขออนุญาตลองดมกลิ่นดูหน่อยได้ไหมคะ
เป็นไงบ้างคะ
ได้กลิ่นจริงๆค่ะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นกลิ่นของออดอกหอมหมื่นลี้จะนำขึ้นมาเลย
อ๋อ
หอมมากค่ะ อยากแบบพกใส่กระเป๋าไปทานที่บ้าน <laughs> หอมมากจริงๆค่ะ โอ้โห พี่น้ำค่ะบีไม่คิดเลยว่า ดอกไม้นานาพันธุ์ โดยเฉพาะดอกไม้ไทยเนี่ยจะให้กลิ่นหอม แล้วก็ให้คุณสมบัติที่ดีขนาดนี้ เพราะปกติแล้วภาพจำของเราดอกไม้ก็คือ จัดใส่แจกันเอาไปวางไว้อาจตกแต่งบ้างเล็กน้อย
อ่า ใช่ใช่ใช่
กลิ่นหอมก็จริงแต่สรรพคุณมีเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
พี่น้ำลองพูดถึงอ๋อสรรพคุณของดอกไม้ไทยให้คุณผู้ชมได้ลองรับฟังกันอีกสักครั้งได้ไหมคะ
เอ่อในส่วนของสรรพคุณดอกไม้ไทยนะคะ ดอกไม้ไทยเนี่ยเอ่อนอกจากเขาจะมีความสวยแล้วนะคะ เขาก็ยังจะมีความหอมและสรรพคุณต่างๆในตัวเขาอีกนะคะเอ่อถ้าท่านใดต้องการทราบนะคะว่าคุณสมบัติเขามียังไงนะคะ
อืม
ก็ขอให้เอ่อลองเสิร์ชดูลองลองศึกษาดูแล้วก็จะทราบนะคะว่าสรรพคุณของเขาเนี่ยดีขนาดไหนนะคะ บางทีแทนยาที่เราทานอยู่ได้เลยนะคะ
เยี่ยมเลยค่ะ ก่อนที่จะจากกันในวันนี้ค่ะ พี่น้ำมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่บ้างไหมคะ
ก่อนอื่นนะคะน้ำต้องขอขอบพระคุณนะคะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ ที่ให้โอกาสน้ำนะคะ และบ้านดินหอมนะคะ เข้ามามีส่วนร่วมในการเผยแพร่ความรู้ดีๆนะคะ สาระดีๆ ในเรื่องของชาสมุนไพรที่บ้านเราก็มีนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดนะคะ อยากจะศึกษาข้อมูลหรือว่าติดตามในเรื่องของชาเนี่ยก็สามารถ สอบถามได้ทางไลน์บ้านดินหอมนะคะ ก็ขอฝากบ้านดินหอมไว้ด้วยนะคะ
เยี่ยมเลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่น้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาแชร์ไอเดียแชร์ความรู้ดีๆค่ะ
ขอบพระคุณค่ะน้องบี ขอบพระคุณค่ะ
ให้กับพวกเราเนี่ยได้รับชมกันคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยชื่นชอบในเรื่องของเครื่องหอม เรื่องของชาหอมๆเนี่ยต้องไปที่นี่เลยค่ะ นั่นก็คือ
บ้านดินหอมค่ะ <chuckles>
มีให้ติดต่อทั้งช่องทางของ ไลน์ แอด Facebook เว็บไซต์ แล้วก็ที่พุทธมณฑลสาย ห้าใช่ไหมคะ
สายห้า
ก็สามารถติดต่อติดตามไปได้เลย
ค่ะ
และที่สำคัญเขามีเวิร์กช็อปด้วยใช่ไหมคะ
มีเวิร์กช็อปด้วยค่ะ
ติดตามข่าวสารได้เลยค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณบ้านดินหอมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
รวมไปถึงพี่น้ำนะคะ ที่มาแชร์ไอเดียกันในวันนี้ คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามโครงการ Thai Taste Therapy อาหารไทยเป็นยาที่อร่อยที่สุดในโลกได้ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมของเรา โดยเฉพาะในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ เราจะมีเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่จะมาแชร์ไอเดียสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมในรายการของเรา พบเจอกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที แต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะ บีมและพี่น้ำต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ